สวัสดีค่ะ ชื่อว่านฉันทวิราชวงศ์นะคะ เป็นอาจารย์อยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยภาควิชาการวางแผนผังและเมืองนะคะ ก็ทำรายงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องคนเมือง 4.0 ดูประเด็นเรื่องของอนาคตการทำงานในเมืองเป็นหลักค่ะ จากงานวิจัยที่ผ่านมาเนี่ย ข้อสำคัญที่พบก็คือว่าจริงๆเศรษฐกิจบนแพลตฟอร์มแล้วก็เศรษฐกิจ Gig Economy หรือว่าบางทีเราก็เรียกว่า Freelance หรือว่าเราเรียกว่า แรงงานนอกระบบเนี่ยค่ะมีมากขึ้นเรื่อยๆมันจะนอกระบบทั้งในมิติของการให้สวัสดิการแล้วก็นอกระบบในมิติของการว่าจ้างนะคะมันจะไม่ใช่เป็นแบบมาตรฐานมากขึ้นมากไปกว่านั้นเนี่ยก็คือว่าพื้นที่ที่จะใช้ทำงานเนี่ยก็จะไม่ได้อยู่ในพื้นที่เดิมอีกต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของการ ใช้พื้นที่สาธารณะในการทำงานเนี่ยก็มีมากขึ้นนะคะเราก็จะเห็นได้ว่าคนเนี่ยก็ย้ายไปทำงานในร้านกาแฟหรือว่าพื้นที่ อื่นๆนะคะมากขึ้น ก็ส่วนนโยบายที่คิดว่าควรทำทันทีนะคะแล้วก็สามารถทำได้เลยเนี่ยคือการปรับ reuse ทั้งอาคารแล้วก็พื้นที่ภายนอกอาคารต่างๆในกรุงเทพมหานครนะคะเพื่อให้ กลายเป็นพื้นที่ทำงานอย่างเป็นระบบมากขึ้นอันนี้หมายถึง ฟุตบาทเป็นอยู่ในพื้นที่ที่อยู่ในการควบคุมของกทม.อยู่แล้วเนี่ยสามารถที่จะต้องทำให้ทั้งเดินได้แล้วก็ทั้งเสริมให้คนเนี่ยสามารถประกอบอาชีพ ค้าขายหาบเร่แผงลอยหรือว่าวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยได้อย่างสะดวกด้วยเช่นกันนะคะก็คือตัวถนนและฟุตบาทเองเนี่ยไม่ได้ตอบโจทย์แค่คนเดินแล้วก็ไม่ได้ตอบโจทย์แค่รถยนต์เพียงอย่างเดียวแต่ว่าเป็นพื้นที่ที่สามารถทำงานได้ด้วยนะคะ ในอีกด้านหนึ่งอาคารห้องสถานที่ราชการต่างๆที่ อยู่ใน การควบคุมของทางกทม.อยู่แล้วเนี่ยจริงๆมันมีพื้นที่ว่างพื้นที่เหลืออย่างไรก็ตามเนี่ยพวกนี้สามารถที่จะปรับตัวเองให้กลายเป็น co-working space เพื่อเพิ่มโอกาสให้คนรุ่นใหม่สามารถมีพื้นที่ทำงานได้มากขึ้นนะคะโดยที่เขาไม่ต้องไปจ่ายเงินให้กับร้านกาแฟหรือว่าร้านอะไรต่างๆถ้าเขามีเงินไม่เพียงพอนะคะ แต่ในอีกด้านหนึ่งเนี่ยพื้นที่เหล่านี้เนี่ยก็สามารถที่จะกลายเป็น digital learning space ให้กับคนในชุมชนที่เข้าถึงได้ง่ายมากขึ้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยลดความเหลื่อมล้ำทางดิจิทัลไม่ว่าจะในมิติของผู้สูงอายุหรือว่า ผู้ด้อยโอกาสในกรุงเทพก็ตามค่ะ อยากจะ เน้นให้เกิดการเริ่มปรับฐานข้อมูลของแรงงานในมหานครกรุงเทพให้มีเรื่องของ residential registration นะคะ แล้วก็เรื่อง building use registration สองตัวนี้มันสำคัญยังไง คือมหานครกรุงเทพเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ คนเปลี่ยนถ่ายค่อนข้างเยอะมาก แล้วส่วนใหญ่เนี่ยคนก็คือจะใช้อยู่ใน ห้องเช่านะคะซะส่วนใหญ่อาคารธุรกิจอะไรต่างๆ แล้วก็เป็นที่ทำงานด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรารู้ว่าการเคลื่อนย้ายระหว่างคนที่อยู่อาศัยแล้วก็คนทำงานเนี่ยเหล่านี้เนี่ยล้วนเป็นส่วนหนึ่งในการที่เราจะสามารถเข้าใจว่าสวัสดิการหรือว่าวิถีชีวิตของคนเนี่ยจะเป็นยังไงได้บ้างนะคะ แล้วก็ การเคลื่อนย้ายตัวเองตลอดเวลาของคนกลุ่มนี้เนี่ยมันก็ส่งผลกระทบต่อการวางแผนดำเนินการไม่ว่าจะเป็นการขนส่งสาธารณะนะคะ หรือว่าสาธารณสุข หรือว่าการให้สวัสดิการต่างๆตามมา ถ้าจะดีไปกว่านั้นแล้วกันก็คือว่าถ้าข้อมูลเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะเปิดสู่สาธารณะได้ด้วยนะคะ เพราะว่า เมื่อไหร่ที่ข้อมูลเหล่านี้เปิดออกสู่สาธารณะเนี่ยมันก็จะมีประชาชนหรือว่านักวิชาการหรือว่าผู้ที่ให้ความสนใจต่างๆเนี่ยสามารถมาช่วย วิเคราะห์ประเด็นต่างๆที่ทางภาครัฐเองเนี่ยอาจจะยังไม่ได้อาจจะมองข้ามไปหรือว่าอาจจะมองไม่เห็น เพราะฉะนั้นเนี่ยคนกลุ่มนี้ก็อาจจะเป็นแรงขับเคลื่อนอีกด้านหนึ่งที่จะช่วยทำให้รัฐเนี่ยทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ